สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า
สวัสดีครับปะลุง
สบายดีจ้าปาลุง
เด็กมานั่งเรียนเพิ่นให้เฮ็ดอะไรให้เด้อพี่น้องเด้อเอาเอาธูปเอาเทียนแล้วก็เอา
ดอกไม้
ดอกไม้มาเด็กๆจะไปเอาวัน เออ
เวียนเทียน
อันสิพาเด็กๆไปเวียนเทียนมื้อแลงนี่พี่น้องเบิ่งม่วนคือสิฝนบ่ตกเนาะ
โดย
เฮาสิได้
ไปวัดคือเก่า
ไป วัดเวียนเทียนเด้อจ้าพี่น้องเด้อมื้อแลงนี่
วัดวัดตลาดใหญ่บ่
บ่วัดใกล้ๆนี่วัดทางแบงไงเพิ่นดี
ทางแวง
เพิ่นย้ายขนมนำเรื่องของเรื่องเขาอ้วนแล้วก็อยากไปเขาอ้วนว่าแม่นบ่อ้วน <laughs> เด้อ
ข้าวต้มนำ
เพิ่นย้ายแล้วข้าวต้มขนม
สองถุง
เพิ่นเว้าบ่ ว่าแล้ว
มีเจือกกับสองถุงมีเจือกกับถุงหนึ่งข้าวต้มขนมเนาะ
แม่น้อยเลยอันเฮ็ด ดอกไม้ให้ เอาไปเวียนเทียนห้าดอกธูปห้าดอกพอดี ห้าดอกตรงนั้น แล้วก็มัดเทียนใช้ในนี่
มันสิพอสิบ่
พวกเอามาอีก
อ่าความ
มีจักคนไปในสิไปน่ะ
ไอติมหนึ่ง
ไอติมพ่อบ่
เนื้อ เนื้ออีทองหนึ่งอังทอง อังทองหนึ่ง
ข่อย ข่อยแล้วก็อ้วนละก่อนไอติม
ก้อยหนึ่ง
ไอ้นักก็ไป
สองเลยเนาะ
แม่น้อย
สาม ไอติม
แน่พี่น้องเฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่หกคน
เอาก็มัด มัดนี่ใส่
เพราะวันก็ไปได้
วันเราไม่ได้ไปดอกลูกเราเอาห้าให้คอย
เราเขาเรียน
เอามีดมันในห้อง ไปไปเวียนเทียนมือแรง เอาอ้นน้อยพี่น้องไง มันถามเห็ดหยัง
เบิดนี่บ่ไปเอาไปนะ
พาเด็กๆไปทำบุญมือแรง
อ่าแม่น้อย
ห้าครบบ่
แน่
หนึ่งสองสาม
แย่มาโพกันเนาะ ใส่หน่อยมันคือสิบ่งามเลยเด็กๆฮะ
หกคนในแม่น้อย หกคน
ไปแหน่เว้าดีๆโดดนี่มันจะคนแน่
ไปไหนหนึ่ง
สิไปนำแม่น้อยนี่ฮะ
หนึ่ง สอง สี่
ไอ้นักก็ไปแล้วแม่น้อย
ข่อยบ่ฮู้นำลาวเด้ไอ้นั่น เออ
โอเค
เอออันตัวแก่แล้วเขามีเขาเอามาใช้นี่
หนึ่ง สองห้า
จ้า
สองหก
หนึ่งสองสามสี่
พี่น้องได้แล้วหนึ่งนี่
ไอ้เอา
หกคนแม่น้อย
ได้แล้วหนึ่งอันเฮ็ดให้เด็กๆนี่
หกคนไป
เอออืมๆฮุกก็ได้อยู่ดอกว่าสิเฮ็ดให้เด็ก
บ่พอก็เอาไหม
บ่ก็เอาใหม่ใจเย็นๆเด็กๆเอ้ยบ่พอก็เอาใหม่
แม่น้อยขี้ฝุ่นมันเต็มเลย
อืมก็ยามันบ่จัง
ไม่จะกวดมัน
เฮ็ดอันนี้แล้วเฮาก็สิบูชม
เดี๋ยว
ให้ของหมู่เด้อ
บูชาอยู่เฮือนก่อนแล้วก็อะ
ให้หมู่
แล้วก็ อาบน้ำก่อน แม่น้อยสิอาบน้ำก่อนเด็กๆอาบแล้วแล้วก็ มีท้องอาบแล้วได้ดอกแล้วนะ
เอา
ไป
อาบเพราะว่าอ๋อ บ่แล้วจะอาบตอนแรง
แม่นบ่
เซ็ตโตซื่อๆ
เออแถวหันอาบน้ำบ่ได้เฮาแถวเช็ดตัวละลาดเนาะ
จุ่มแพ้มาเช็ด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 
แล้วก็เซ็ตเซ็ตอีก
อืม
หกสิบบาท
ฮะ
สิบบาท
สิบบาทโอ้สิบบาท วันเอ้ย
และอันหนึ่งละสองตัว
เฮือนหลังใดเขาก็อันกินเบียร์เนาะ สลองเฮือนหลังใดก็
สิเฮ็ดแบบใดแหละ
ฮะ
จักสิเฮ็ดแบบใด
สองอันแล้วนี่เห็นบ่เด็กๆอ่า
สองละ
เมื่อแล้วก็เมื่อตีกัน
ฮะ
แม่เฮากับพ่อเฮากินเบียร์แล้วแล้วก็
ไผ
นะ
บ่เป็นหยัง
ตีกัน
เพิ่นเว้าเล่นพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เว้าหยอก
แม่กับพ่อแพง ซื่อๆ
แพงกันบ่
อืม
หยอกกันบ่ อาหารแมวมัน
บัด
เอาเข้าให้มันไว้ทอง
ทงหนึ่งเลยค่ะ
หมดแล้ว
แม่เดียวอ่ะ
บ่นะหมดแล้วโห้ยมันน่ะหาโดนแกน่ะ
ก็ว่าเรือทงหนึ่ง
เหมียวเหมียวอยู่เกลือมันไม่ลูกวันศีลมันผ่าแห้งเกลือนเกลือแมวได
บ่ได้บาปได้
อืม เออได้บุญไดเกลือแมว เนาะพี่น้องเนาะ
แต่เราก็ได้เงินเงินทอง
อืมเฮาก็มีโชคมีลาภไดเฮาเกลือ
บ่เห็นแต่มันไปใส่
หมดแล้วทองเอ้ย
เมื่อตอนแม่น้อยนางกับประวันน่ะก็ว่าเห็นอยู่ทงหนึ่ง
เอาก็ทง
เฮ็ดนะค่อย เคยเกลือมันคู่มือมันก็หมดแหละเนาะ เด้ซานเขาไปแท้บ่เด็กๆน่ะบ่ ฮะ
ชาก็ได้จำก็เจ็บ
สามที่บ่ยากตรงนี้เด้มันก็สามคนเลยเด้ ยากเพียงนี่ก็ห้าคน
ดอกอันนี้เบิดก็ไปเอาอีกอย่างหมดเลย
พออยู่ดอกเออยางมันก็เอาอีกเทียนมันก็เอาอีกคงก่อน ไปโลดเขาเฮ็ดให้
พออยู่ดอกเลย
เขาเฮ็ดให้
เอาเด้อตัวนี้
เออ อันนี้บ่ เอาบ่
แบบบังพัง บังบังพัง แบบบังไทย
สาม มีหกคน นอนแล้วเด็กแล้ว
ตอน
เหลืออีกสองอันก็แล้วน้องไม่น้อย
สี่เลยพี่น้อง
เหลืออีกสองอัน อยากยังน้องไม่น้อย
เออ บ่ได้ยากใจ
สองสอง
ง่ายๆ เหลือสองอันก็เป็นหกเลย
รวมเข้ากันเป็นสี่
เป็นหยังลงกันเป็นสี่
เดทหนึ่งสองสามสี่
มีจักคนเท่าอ้วน
มีหกคน
ไอติมเด้อหนึ่งไอติมสอง
อ้วน
ทอง
สามอ้วน
สามอ้วนสี่มังกรบ่
สี่กอน
มังกรกะสิไปบ่มังกรกะ
ไป เด็กน้อยสี่
โอเค คน
นะ
ผมยังไม่แก่เข้ม <laughs> บอกคำเดียวเลย
อืม น้องก่อน
แมวก็มันออกแง้วแง้ว
หนึ่งสองสาม
เอานางยางมาในท้อง
นี่นะ
มันขาดมันมามันหลวมตัวน่ะเออเอามาบ่เอาตัวใหม่รถมันถึงหัดคักหัดสบาย เด้หาเนี่ย ห้าคนหรือหกคนบอกมาดู
ทุก ทุกคนนายน่ะ
ได้เลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้เด็กๆเด็กๆสิไปเวียนเทียนมื้อแลง
น่ะเขาก็นับนับแล้วเตรียมตัวสิไปเลย
โอ้ยรถข่อยก็ยังบ่ทันมาเลยข่อยบูชาแล้วเขากินข้าวแล้วคุณ
โอ้ยมันจะไปอีหลีบ่
ถือดู
สิไปอีหลีบ่
มาถือดูอ้วนมาถือดู เออถือคนละอัน
ให้มึง
ถือก่อนให้ถือสิ เออยายกันมันนะมังกรมาเอาไหมมังกร เอาไว้คนละอันนี่มา
ของหมูเด้อสีนี่
เอาเนี่ยเอาเอามา หันหน้ามาบัดนี้ เด็กๆหันหน้ามาเด็กๆหนึ่งยิ้มหนึ่งสอง โอเค เออ เออมันก็หอม
มื่อนี้ แม่น้อยเราเกลือหัวอาหารแมวเลยจ้า แมวมันออกลูกเนาะแม่น้อยเนาะ
ออกลูกเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกมันจักออกอยู่ไสแล้วเราก็ยังบ่ได้ฮู้เนาะแม่น้อย
ย่าน
ว่ามันออกซะ มันบ่ย้านคนเนาะเดี๋ยวนี้
มันใครแน่เลยเนาะ
โดย
สองเนาะ
กินหัวอาหารมันหิว ข้าวคันมันบ่กินมันกินแต่หัวอาหารมันหอมเนาะ
เดี๋ยวนี้มันหอมแต่เนาะมันเคยกินแหละ
โดย
เลือทงสุดท้ายเลยนะ โอ้ยตาย
<laughs>
<laughs> ปล่อยลูกมันนะ ไม่เอาไม่เอา
คันมามานี่มันห่วงเลย
นั่นแหละ เฮาว่าที่แรกเฮาคิดว่ามันหมดเนาะที่แท้
มันเบิด แมวมันไปดมเบิ่งในหั่น
ท้องฟ้าอยู่นั่นนี่ ฮะ
แมวมันไปดมเบิ่งแล้วก็ย่างไปเบิ่งแล้วเห็นหัวอาหาร
น่านมันให้หูจักกินแมวดมกินมัน
อืม มันดมกลิ่นเบิ่ง
มันยังบ่ทันคุ้นคักพี่น้องเกลือมันคู่มือได้
มันกินนะ
เดี๋ยวเฮาลงวัดเนาะ
เด้อ
อาบน้ำอาบในแล้วแล้วจังสิลงวัดพี่น้องเอ้ย อาบน้ำค่ำก็เนี่ยก่อนเพิ่นสิเวียนเทียนรอบค่ำผู้ใดได้ที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิ อันอันหยังถ่ายคลิปเวียนเทียนให้เบิ่ง พยันแม่นคนหลายอยู่คันฝนมันน่ะคันฝนบ่ตกนี่คนหลาย
บ่ตก คันฝนบ่คันฝนบ่ตกแล้วคนหลายเนาะ
คนหลายคันฝนบ่ตก ถ้าว่าฝนนี่บ่มีคนไผสิเวียนเนาะฝนตกเนาะ ถ้าอ้วนเราก็สิได้ไปว่าทองคันบ่ไปแล้วเอาไปแจกเขาอยู่วัดอันนี้มันบ่ได้ยากเนาะใครอยากเวียนก็เวียน
ไป อยากได้ไอติมก็สิไปวะ
ไอติมเด้
ไอติมเมื่ออาบน้ำโดย
เมื่ออาบน้ำบ่ เดี๋ยวข่อยก็สิอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำแล้วจึงไปวัด เด้นั่นมีย่ำกรอบกรอบกรอบเสียงย่ำเพิ่นน่ะ ฮะ
อืม
เออกินคืออันน่ะย่ำกรอบกรอบพี่น้องเอ้ย ลูกมันนั่นมันจะเยือน
อยู่ไส
อยู่ไสเนาะทองเนาะ
โดย
ลี่อยู่ไสวะออกลูกอะไรพี่น้องเอ้ย มันเสื่องไว้เนาะเขายันแม่นเนาะ บ่เห็นว่าอยู่ไส
บางเทื่อมันก็อยู่แถวเรือนนี่แหละเนาะ
อือเฮายังบ่ทันรู้ว่ามันลี่ทางใด
มันออกลูกอยู่หม้องใด
แนวนี่ได้ว่ะ <coughs> เด้
มันกินอย่างดีเลยเนาะ
โอ้ย กินหัวอาหารน่ะดี เอ้าตกใจ
<laughs>
แมวมันตื่นพี่น้อง มันตื่น เหมียวเหมียว อ้าวญาติเลย เอาเอานี้ก่อนญาติมันยะ
มันกินต่อเลย
ไปเด้อท้องเด้อ
เลย
บ้านนี้ฮะ
ขอลาไปก่อนเลยจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฝากช่องแม่น้อย แฟมิลี่นะจ้า คลิปหน้าเจอกันจ้า
ลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย